สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เช้าๆอย่างนี้ครับจะเจอเราครับพ่อลูกเล่งหงนะครับกับรายการนี้ครับกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับต้องเจอผมแน่นอนเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระราม
ครับ
2 และสุขุมวิท 62 ร้าน original นำประเทศไทยมีเพียง 2 สาขาเท่านั้นนะครับ
ครับผม
แล้วนิกรู้ป่ะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้มันเป็นวันที่ใกล้สงกรานต์มากๆเลยนะครับ
วันที่อะไร
11 เมษายนอีกไม่กี่วันนี่สงกรานต์แล้ว
อ๋อสวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีปีใหม่ไทยด้วย
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคร
สังกรานต์ปีนี้ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับความปลอดภัยมาก่อน
บ อ๋อใช่ใช่ ใช่ครับ
ห้ามดื่มสุราระหว่างขับนะที่สำคัญนิกก็ยังต้องช่วยเล่งหงเนี่ยอยู่ไม่ต้องไปเที่ยวไหน
ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเราจัดโปรอยู่ครับเป็ดปักกิ่งครับ 1,000 บาทลดเหลือ 599 บาทที่เล่งหงพระราม 2 และสุขุมวิท 62 นะใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์มาเลยที่เล่งหงพระราม 2 และสุขุมวิท
ใช่ฮะ
62 รับรองว่าจัดให้ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน
เจอนิกแน่นอนผมนิกเล่งหงลูกชายเฮียซงนะครับลืมแนะนำตัวไปนะฮะเพลินไปนิดนึงนะฮะ
เอาเลย
และตอนนี้เนี่ยก็มีริวโฮพระราม2ที่กำลังมาแรงสุดๆกับโปรโมชั่นที่แบบกับแซลมอนปาร์ตี้ของนิก
ดีมาก ดีมาก
น้ำหนักเนี่ยคือครึ่งกิโลด้วยกันนะจากราคา 1,666 บาทเหลือเพียง 699 บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
แล้วใครที่ชอบทานมากุโรเซ็ตนะครับ740 บาทครับโอโทโร่ชูโทโร่อากามิซื้อ1แถม1กันไปเลย
โอ้โหแล้วยังมีโปรซื้อ1แถม1อีกมากมาย
ใช่ฮะและตอนนี้ครับที่ชมอยู่นะฮะวันนี้เราก็ยังมีกิจกรรมดีๆเหมือนทุกๆสัปดาห์นะครับผมนั่นก็คือการแจกขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรกับมะตูมผงนั่นเองแค่คุณร่วมกิจกรรมง่ายๆของเรานั่นก็คือว่าคุณแค่เซลฟี่กับรายการของเราครับผมตอนที่กำลัง
ครับ
on air อยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งเข้ามาครับในเพจ Facebook กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะและทางทีมงานของเราเนี่ยจะคัดเลือกรูปน่ารักน่ารักก็จะได้รับไปเลยครับฟรีๆขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรและมะตูมผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรมอบให้ไปเลย5รางวัลครับผม
เอาละครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราจะส่งมอบความสุขในก่อนช่วงสงกรานต์กับร้านอร่อยที่เราจะแนะนำกับช่วงนี้ครับร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตาย ช่วงเฮียสงตีตาย เฮียสงตีตายวันนี้ครับผมนิกเล่งหงพาทุกท่านครับมาอยู่ที่ร้าน YUZU SUKI นั่นเองคงเคยได้ยินแล้วใช่ไหมล่ะฮะว่าร้านยูสุเนี่ยมันก็มีทั้งตั้งแต่ราเมงใช่ไหมครับที่โด่งดังอันนี้เนี่ยเป็นเครือเดียวกันกับร้านยูสุราเมงนั่นเองเขามาทำในลายของสุกี้รับรองได้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีเมนูตีตายที่ต้องบอกได้ว่าสุดยอดอลังการอลังการแล้วก็จัดเต็มแน่นอนถ้าพร้อมแล้วนิกว่าเข้าไปด้านในดีกว่ากับ YUZU SUKI ครับผม อยู่สยามเซ็นนะจ๊ะ YUZU SUKI ครับนี่ฮะร้านของเขาเป็นยังไงบ้างที่นิกพามาเนี่ยกับร้าน YUZU SUKI เนี่ยอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น 2 นะฮะมารู้จักกันเลยกับเมนูแรกของเขาครับนั่นก็คือ mix ซูชิ box set นั่นเองฮะในนี้ก็จะมีตั้งแต่ทูน่าข้างบนนี่โรยไข่เค็มนะครับ ขออนุญาตจิ้มนิดนึงทานแล้วนะครับ เฮ้ยดีอะบอกได้เลยจริงๆไม่ต้องจิ้มก็ได้แต่ว่าถ้าใครชอบเอาวาซาบิแปะข้างบนหน่อยก็ได้คือทุกอย่าง perfect หมดเชฟคิดมาให้หมดแล้วนะยังไม่หมดเท่านี้นะข้างในเนี่ยยังมีนี่อีกอิกุระกับเอ็นกาวะที่ปลาตาเดียวก็มีหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็มีนี่ฮามาจิกับแซลมอน spicy ถ้าใครสั่งนี่คือคุณได้แบบนี้แน่นอนนะครับคุณภาพดีขนาดนี้เข้าปากไงก็อร่อย โคตรดีเมื่อกี้ผ่านไปสำหรับเป็นซูชิ box set แล้วต่อไปก็ต้องมีสะพานซาซิมิสักนิดหนึ่งนะฮะกับเมนูที่มีชื่อว่าชุดซาซิมิสะพานนั่นเอง โหท่านผู้ชมมันอบอวลมากๆ ซูชิว่าเลิศแล้วซาซิมิก็ไม่แพ้กันสุดยอดต่อกันเลยครับผมนิกเนี่ยยังมีชุดเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งชุดครับเป็นชุดเนื้อหมูไอเบริโก้นั่นเองนี่อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นชุดสุกี้นะครับสิ่งที่ได้มา550เท่านั้นเองชุดนี้คุณก็จะได้เนื้อหมูสวยๆแบบนี้ครับผมและที่สำคัญที่นี่นะเขามีน้ำซุปให้เลือกถึง5อย่างด้วยกันนะฮะอันแรกที่อยู่ซ้ายมือนิกเป็นดาชิโทฟูซุปนะครับผมแล้วก็จะมีสุกี้ยักกี้นะครับแล้วก็จะมีดาชิซุปนะครับผมทงคตสึซุปครับผมแล้วก็ยังมีหม่าล่าซุปอีกด้วยหลากหลายมากๆแล้วก็ไม่มีที่ไหนแบบซ้ำเลยนะฮะและเซตนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเครื่องเคียงอีกมากมายอันนี้เป็นออเดิร์ฟนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นผักให้มาใส่อยู่ในนี้สามารถแบ่งเป็นหม้อ half half ก็ได้หรือว่าเราอยากกินแบบหม้อเดียวก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะใส่ไปในดาชิอันหนึ่งเราจะใส่ทุกอันเลยแล้วกัน หมูได้แล้วท่านผู้ชมมาลองชิมกันดูโอ้โหอันนี้อยู่ในดาชินะครับเดี๋ยวนี้จะจิ้มกับพอนสึ โอ้โหอย่างแรกเนี่ยเวลากัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวมันเนี่ยที่มันอุ้มน้ำซุปเอาไว้แล้วพอเรากัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีความหวานของมันและความจุยซี่ของน้ำซุปที่มันพุ่งออกมาแล้วตัวเนื้อเนี่ยมันเป็น texture แบบคือเคี้ยวแล้วมันไม่ได้ขาดเลยเหมือนเนื้อ A5 ที่แบบกินแล้วมันละลายในปากแต่อันนี้จะเป็น texture ที่แบบได้เคี้ยวถ้าใครแบบชอบแบบเนื้อที่มันสู้ฟันหน่อยๆนะอันนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนี่ยังไม่หมดเท่านี้นิกบอกแล้วความพิเศษเพราะว่าวันนี้เนี่ยนิกจะแนะนำเป็นชุดนี้เป็นชุดเนื้อวากิวญี่ปุ่น A5 นั่นเองแล้วเซตนี้นะครับผมสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 1,950 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมคุณจะได้กินเนื้อคาโกชิมะ A5 ที่ได้รับรางวัลเนื้อญี่ปุ่นที่ดีที่สุดในปี 2017 อยู่ที่นี่แล้ว YUZU SUKI แต่ว่าเซตนี้เนี่ยไม่ได้สั่งมาได้แค่น้ำซุปได้แค่เนื้อแต่คุณจะได้ตามที่นิกบอกเลยออเดิร์ฟผักข้าวหรือว่าจะเป็นของหวานพูดมาขนาดนี้นะต้องลองชิมแล้วแหละนี่ฮะเนื้อคาโกชิมะของเราเราจะใช้การโบกนะครับอันนี้ ได้แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหท่านผู้ชมดูมันของเขาสิกินแบบไม่จิ้มเลย สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยากจะบอกว่าความเข้ากันระหว่างเนื้อ A5 กับสุกี้ยากี้เนี่ยมัน match กันแล้วมันจะกระชากรสชาติความอร่อยขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งแต่เรื่องเนื้อคุณภาพไม่ต้องพูดถึงมันแทรกระหว่างเนื้อคือดีมากกัดเข้าไป A5 ต้องละลายในปากก็ไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์สุดยอดเลย โคตรอร่อย เดี๋ยวเราจะไปลองเครื่องเคียงของเขาบ้างนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ข้าวไม่เน้นเท่าไหร่นะฮะแต่เน้นเนื้อมากกว่านะฮะ เฮ้ยเขาผัดกระเทียมอร่อยคนที่นี่เขาผัดเป็นกระเทียมแบบเข้มข้นคือดีมากชอบมาก ฝากไว้เลยนะครับผมกับชุดเนื้อวากิวญี่ปุ่น A5 นั่นเองครับผมมาที่ร้าน YUZU SUKI แล้วไม่สั่งชุดนี้แล้วก็เฮียสงตีตายวันนี้เนี่ยสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมที่วันนี้เนี่ยนิกได้มาเจอกับ YUZU SUKI นะอยากจะบอกว่าราคาเนี่ยเป็นราคาที่สัมผัสได้ง่ายนะถ้าใครชอบทานหมูทางร้านเขาก็มีเหมือนกันถ้าใครชอบทานเนื้อทางร้านเขาก็มีเหมือนกันหรือว่าใครอยากทานเป็นซูชิหรืออยากเป็นซาซิมิทางร้านก็มีเช่นเดียวกันคุณต้องมาลองให้ได้แล้วคุณจะรู้ว่าความพิถีพิถันของร้านยูสุในเครือยูสุเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับร้านนี้เลยครับ YUZU SUKI นั่นเองตั้งอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับชั้น 2 นั่นเองครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็ม max นั่นเองแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นครับเรายังมีขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียสงตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value แล้วก็ CJ Express ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับซื้อดื่มเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพซื้อถวายเป็นน้ำปานะให้พระก็ได้บุญอีกด้วยฝากด้วยนะครับผมกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ก็ต้องขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียสงตีตาย ได้ยินชื่อครับว่าเป็นแบรนด์ยูสุเนี่ยก็รับรองได้เลยนะฮะว่าอร่อยแน่นอนท่านผู้ชมทางเราเนี่ยก็เลยต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับเนื้อดีน้ำซุปเด็ดต้องมาลองให้ได้ไม่งั้นเฮียสงตีตาย อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับนิกเล่งหงครับพามานี่เลยฮะกับร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือนายเกียงสามย่านนี่เองนะครับร้านของเขาเนี่ยอยู่ที่ซอยจุฬา50นะครับที่มาแล้วต้องสั่งเลยนะครับก็คือมี3เมนูด้วยกันนะฮะเมนูแรกนั่นก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กนั่นเองนี่ฮะความพีคของเมนูนี้เนี่ยก็คือว่าอยู่ที่ตัวเบสน้ำซุปเขาที่เขาเนี่ยจะเอามารวมกับตัวน้ำซุปที่เขาเนี่ยได้ต้มแล้วก็เคี่ยวมานานก็จะออกมาเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรพิเศษของทางร้านนายเกียงสามย่านนี่เองมาลองชิมกันดูนะฮะ ท่านผู้ชมครับอย่างแรกเลยคือตัวน้ำซุปของเขาอร่อยไม่ต้องปรุงนะและที่ได้ทานเข้าไปเนี่ยคือตัวน้ำซุปของเขาเนี่ยมันมีรสชาติที่จัดจ้านอยู่แล้วไม่ได้มีแค่รสเผ็ดอย่างเดียวแต่มีความเปรี้ยวความหวานที่กลมกล่อมอยู่พอสมควรเลยแล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยนี่มากินหมูบ้าง ดีเลยนะครับหมูนี่ลวกมาได้ดีมากเขาบอกมาที่ร้านในเกียงต้องกินอันนี้ลูกชิ้น แล้วก็ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นทีเด็ดของเขานะครับนี่เลยเมนูแรกเมนูลวกรวมนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตับลูกชิ้นหมูลวกนะฮะเรียกได้ว่าครบเลย อันนี้เนี่ยเป็นเกี๊ยวหมูนะครับที่เขาเนี่ยห่อแผ่นเกี๊ยวมาแล้วก็ทอดมาให้เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มหวานที่มาดับเผ็ดได้แน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยอิ่มอร่อยขนาดนี้แล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยครับใบชาตาชาตามือนั่นเองนะฮะทานแล้วหอมปากหอมคอปิดท้ายมื้ออร่อยได้ดีสุดๆเลยล่ะครับและที่สำคัญนะท่านผู้ชมทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเป็นอะไรที่สดชื่นสุดๆเลยนะครับผมก็ยังไม่หมดเท่านี้ฮะยังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะฮะนั่นก็คือขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนั่นเองน้ำขิงเฮียซงตีตายนะครับหาซื้อได้ตั้งแต่ Big C Max Value แล้วก็ CJ Express นะครับซื้อดื่มเนี่ยก็ได้สุขภาพนะครับซื้อถวายเป็นน้ำปานะเนี่ยก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าติดตามกันต่อนะครับว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์
พ่อลูกปั่นโปสัปดาห์นี้นะครับนิกเล่งหงเนี่ยจะพาทุกท่านครับไปหาโปรโมชั่นเด็ดๆเหมือนเดิมนะผู้ชมเอ้ยวันนี้เนี่ยนิกจะพาท่านผู้ชมไปแถวเอกมัยซอย 10 นั่นเองนะครับเขามีร้านร้านหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยกับร้านที่ชื่อว่าอีบิสุซูชิแบงคอกนั่นเองกับโปรโมชั่นบุฟเฟ่ของเขาครับผมราคาเพียงแค่ 1,399 บาทบวกๆเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมเมนูแนะนำที่เวลาไปทานบุฟเฟ่ที่ร้านแห่งนี้แล้วเนี่ยมีแนะนำอะไรบ้างกับเซตนี้เลยครับทาคาระเซตนั่นเองเป็นเซตซาชิมิแบบใหญ่ๆเลยนะครับผมมีตั้งแต่แซลมอนทาโกะหรือว่าสโนเอบิก็มีและอันที่2ครับนั่นก็คือเกี๊ยวซ่านั่นเองครับราดด้วยชีสเสิร์ฟในรูปแบบกระทะร้อนแล้วก็เมนูสุดท้ายครับผมยังไม่สุดท้ายอันที่3ครับผมกับเมนูคานิมิโซะสโนอีบิอิกุระนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นมันปูเสิร์ฟมาในกระดองนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีอิกุระอยู่ด้านในอีกด้วยนะฮะและเมนูสุดท้ายครับนั่นก็คือ ABK 48 เซตนั่นเองเซตนี้เนี่ยก็จะเป็นซูชิเนื้อ4รสชาติมี4แบบด้วยกันเรียกได้ว่าจัดกันไปแบบเต็มๆเลยแล้วถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยมาจากรายการของเราอันนี้เข้าช่วงโปรโมชั่นแล้วนะท่านผู้ชมนะฟังดีๆนะเพราะว่าราคาที่คุณต้องจ่ายเนี่ยคือบุฟเฟ่ 1,399 บาทบวกๆแต่ว่าถ้าคุณบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ หรือว่ามาจากเฮียซ้งเล่งหงหรือว่านิกเล่งหงเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษนั่นก็คือว่าคุณสามารถสั่งเมนูได้เพิ่มอีก 3 เมนูด้วยกัน และอย่างที่บอกไว้ร้านนี้จริงๆเนี่ยเขาดังเรื่องของดองมากๆเลย มีนี่ฮะแซลมอนดองโชยุ กุ้งสโนเอบิดอง แล้วก็ปิดท้ายด้วยหอยนางรมญี่ปุ่นดอง ไปใช้บริการแล้วก็บอกเขานะ แต่ที่สำคัญนะเมนู 3 เมนูนี้ท่านผู้ชมจะได้เมนูละ 1 จานนะท่านผู้ชมสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะท่านผู้ชมจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ และท่านผู้ชมสามารถไปติดต่อได้ทางช่องทางนี้เลยครับ มาต่อกันที่พ่อลูกปั่นโปรร้านที่ 2 นะครับผมร้านต่อไปนี่ไม่ธรรมดา เพราะว่าไม่ได้อยู่บนบกท่านผู้ชม เราจะไปล่องเรือสำราญกันกับ Royal Princess Cruise นั่นเองนะฮะ เราจะพาทุกท่านครับไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นเรือที่ไหน ง่ายๆเลยเอเชียทีคนั่นเองโหใจกลางเมืองสุดๆ มีที่จอดรถสะดวกสบายอีกด้วยนะ ที่สำคัญมากกว่านั้น เราจัดให้ถึง 2 รอบด้วยกันท่านผู้ชมมีรอบ sunset รอบแรกครับผมให้บริการวันเสาร์กับวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ขึ้นเรือตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนั่นเองนะครับ คุณจะใช้เวลาการดู sunset เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง จากปกติราคา 1,700 บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยลดเหลือเพียงแค่ท่านละ 590 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยพาเด็กไปเนี่ยก็ลดไปอีก จ่ายเพียงแค่ 400 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชม ต่อมากันเลยดีกว่าอีกหนึ่งโปรที่อยากจะแนะนำสุดๆ กับโปรรอบดินเนอร์นั่นเอง สามารถไปทานได้ทุกวันเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง จากราคาปกติเนี่ย 1,900 บาท ลดเหลือท่านละ 990 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมสำหรับผู้ใหญ่นะ แต่ถ้าคุณพาเด็กไปก็สามารถจ่ายเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชม เมนูที่ไปถึงแล้วเนี่ยมีแนะนำมากมายนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นบุฟเฟ่สามารถหาทานได้เดินได้ชมวิวไปด้วย เลือกกินโอ้โหบรรยากาศมันดีจริงๆท่านผู้ชมเอ้ยนี่อยากจะบอกว่าในเนี้ยเขามีอะไรบ้างและอยากจะแนะนำนี่เลยคร่าวๆจัดกันไปนะ ก็เป็นแซลมอนซาชิมิ กุ้งแม่น้ำหอยแมลงภู่ปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็เรือลำนี้เนี่ยเขายังเน้นซีฟู้ดอีกด้วยนะสำหรับใครนะครับที่ไม่ทานหมูนะ เรือลำนี้เนี่ยเขาเป็นแบบนานาชาติที่ไม่มีหมูก็คือว่าสามารถให้คนอิสลามเนี่ยไปขึ้นเรือใช้บริการได้ แล้วก็ enjoy กับกิจกรรมเขาได้อีกด้วย คือได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็นั่งเรือนี้เนี่ยเราจะได้ชมวิวอะไรกันบ้าง นี่เลยตึกไอคอนสยาม สะพานพุทธ วัดโพพระบรมมหาราชวัง จัดไปเลยครับกับ Royal Princess Cruise แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ด้วยนะ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้รับโปรดีๆ แบบนี้นะครับ ไปติดต่อกันได้ตามช่องทางนี้เลยนะฮะ อย่าลืมไปใช้บริการ 2 ร้านที่นิกแนะนำในวันนี้ด้วยนะครับ และสัปดาห์นี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ กับภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ขอบคุณมากนะครับผม และสัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อ ว่าพ่อลูกปั่นโปจะมีอะไรมาฝากกันบ้างครับ ช่วงกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ กินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับวันนี้เนี่ยเที่ยวตามนิกกู๊ดทิปโกนะครับเจอนิกเล่งหงแบบนี้เนี่ยนิกจะพาทุกท่านครับไปหาสถานที่ชิคๆสถานที่ใหม่ๆแล้วก็เป็นสถานที่ที่เล่นกิจกรรมแบบมันๆนั่นเองนะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็สามารถไปเที่ยวในสถานที่แบบนี้ได้นะครับและที่สำคัญมากกว่านั้นนะทริปดีๆแบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะถ้าเราขาดผู้ใหญ่ใจดีผ้าเบรกเบนดิกมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรกโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับที่แนะนำสถานที่แบบนี้เนี่ยให้นิกกับเฮียซงเนี่ยทุกสัปดาห์เลยไปเที่ยวกันเลยครับโอ้โหขอบคุณผ้าเบรกเบนดิกมากเลยนะฮะที่แนะนำสถานที่ดีๆแบบนี้ให้นิกทุกสัปดาห์เลยครับไปเลยฮะ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับนิกจะพาทุกท่านมาซื้อต้นไม้นั่นเองตอนนี้นิกอยู่กันที่บุญยงตลาดต้นไม้นั่นเองครับผมวันนี้เนี่ยนิกจะมาหาเรียกว่าแบบเป็นต้นไม้มงคลแล้วก็เรียกทรัพย์อีกด้วยนะเอาไปประดับบ้านก็ดีนี่ดูบรรยากาศรอบๆนิกตรงนี้นี่คือเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะอยู่ที่ถนนเส้นกาญจนาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในเขาบอกว่าตลาดที่นี่เนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ครบที่สุดมีทุกอย่างให้เลือกแล้วก็ราคาเนี่ยถูกเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในจะถูกจริงหรือเปล่าไปเลย วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่เราจะมาดูกันเนี่ยเดี๋ยวอันแรกที่จะแนะนำนั่นก็คือเป็นต้นลิ้นมังกรนั่นเองนะต้นลิ้นมังกรเนี่ยเขาบอกว่าจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรานั่นเองเขาบอกว่าให้วางไว้ที่ห้องนอนของเราตอนกลางคืนเนี่ยตกดึกเนี่ยเขาจะปล่อยออกซิเจนออกมาเยอะเราได้ออกซิเจนที่เยอะขึ้นแล้วมันทำให้เราแบบโล่งสบายนั่นเอง go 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 สวัสดีครับสวัสดีครับมีลิ้นมังกรไหมครับคุณพี่นี่ไงลิ้นมังกรท่านผู้ชมนี่ มีกี่ต้นมี4ต้นเหรอฮะอ๋อนี่ก็ลิ้นมังกรเหมือนกันคือนี่อยู่ในตระกูลเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ3อันนี้ก็มีหลากหลายนะครับลิ้นมังกรเนี่ยมีให้เลือกเท่าราคาเท่าไหร่บ้างคุณพี่อันนี้60 บาทอันนี้ละฮะ250วันนี้โจทย์ของเราคือเราต้องมาซื้ออันนี้นี่เราได้แล้วราคา100 บาทนะครับผมนี่ฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับน้องผู้ด่างนะฮะน้องผู้ด่างเนี่ยคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าเขาบอกว่าเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องแบบทำให้แบบทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดีคุณพี่จ๋ากี่บาทเอ่ย20 บาทผมขอซื้อไปสัก5ต้นแล้วกันคุณพี่นี่ท่านผู้ชมอ๋อนี่คือเขามาจากเล็กๆอย่างนั้นเหรอครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะอันนี้เท่าไหร่ครับคุณพี่400 บาทเดี๋ยวเราจะทำให้20 บาทเป็น400ให้ดูนะเดี๋ยวรอชม ขอบคุณมากครับคุณพี่ครับได้แล้วจ้าผู้ด่างเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันผมขอดูมอนสเตลล่าหน่อยคุณพี่ นี่น้องน้องเพิ่งม้วนน้องเพิ่งม้วนนี่เราซื้อต้นนี้ไปเลยเราได้เห็นการเจริญเติบโตของน้องด้วยนี่น้องเขาจะเป็นแบบนี้ก่อนแล้วเสร็จปุ๊บอะน้องเขาก็จะกลายเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าน้องเขาแบบเต็มที่แล้วน้องเขาจะมีความตึงอยู่พอสมควรนี่มันจะประมาณนี้นะวันนี้นี่ก็ซื้อตัวจัมโบ้อันนี้ไป2กระถาง600 บาทโอเคได้แล้วครับมอนสเตลล่า สวัสดีครับคุณพี่ ผมขออนุญาตมาซื้อยางอินเดียหน่อยนะคุณพี่ ยางอินเดียมีอันนี้อันนั้นเป็นสีเขียวเหรอครับ และอันนี้เป็นด่าง แต่ว่าราคาต้นนี้กับต้นนี้ก็ต่างกัน นิกจะซื้อสีดำ ปกติดำข้างหลังจะประมาณนี้ โอเค นี่มี2อัน มีด่างกับไม่ด่าง มีใบเงินขายไหมครับ คุณพี่ครับ มีไหมฮะ พี่จ๋ามีใบเงินไหม เจอแล้ว นี่ใบเงินนี่โอ้คุณพี่มันจิ๋วดีเนาะนี่ครับใบเงินนะฮะเขาบอกว่าเปรียบเสมือนความมั่งคั่งนั่นเองนะคือเหมือนกับว่าเอาไปเสริมดวงช่วงอากาศหนาวเนี่ยเขาจะปล่อยกลิ่นหอมออกมาอีกด้วยนะอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความสามารถพิเศษของน้องใบเงินนะฮะอันนี้ขายไงคุณพี่ต้นละ20 บาทถ้าเหมาทั้งตะกร้าก็500 บาทนี่งั้นนี้เอาอันนี้ละกันโอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อกระถางมาใส่กันแล้วก็ไปดูตกแต่งกันว่าจะเป็นไงบ้างไป ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับต้นไม้วันนี้ที่นิกเดินมาที่ตลาดบุญยงนะฮะอยู่ที่ถนนกาญจนานะท่านผู้ชมตลาดแห่งนี้อย่างที่นิกบอกไว้มีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นานาชนิดนะรวมถึงกระถางด้วยวันนี้เนี่ยที่นิกซื้อต้นไม้ไปทั้งหมดเนี่ยคือราคา 1,360 บาทกระถางเนี่ยก็ซื้อให้น้องๆได้จนครบ8ต้นเช่นเดียวกันนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งที่นะที่ถ้าใครอยากจะซื้อต้นไม้นะครับไม่ต้องไปในเมืองนะสามารถวิ่งออกมานอกเมืองตรงนี้ได้หรือใครอยู่ใกล้ๆแถวเส้นกาญจนาตรงนี้เนี่ยก็เป็นฮับหนึ่งที่คนให้ความนิยมมาซื้อต้นไม้กันเยอะๆมากแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกแล้วก็เท่ากันหมดทั้งตลาดเลยก็ลองมาเลือกซื้อกันดูนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมเที่ยวตามนิกเที่ยวตามเฮียสงด้วยนะครับแล้วก็รายการนี้นะฮะต้องอย่าลืมชมเลยนะฮะทุกวันอาทิตย์นะครับ 8:30 นจนถึง 9 โมงนะทางช่อง GMM25 นะครับอย่าลืมติดตามเราพ่อลูกเล่งหงด้วยนะครับขอตัวไปเก็บต้นไม้ก่อนเยอะมากเลยและอย่าลืมดูกันนะจ๊ะ